น้องบาสอยู่ไหนครับ ได้พี่ได้
ไปแตะ
เอาเลยครับคนแรกนะครับเรามาดูกัน ออกเลยครับออกเลย นี่ครับใครมีวิดีโอถ่ายไว้หน่อยครับ คนที่สองเราไปแล้ว ผมให้อีก ลูกละ200ผมให้อีกลูกละ200ผมให้ลูกละอีก200เอาเลยครับ เตรียมมา 1,000 บาท เอาเลยครับเอาเลย เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันนิดนึง ใคร มาลุ้นเพื่อนนะครับ ออกเลยออกเลย เอาเลยครับคนละหนึ่งลูก
โอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
นี่ครับเพื่อชุมชนเพื่อบ้านเราครับ สนุกสนานครับกิจกรรมของเรา เหลืออีก200ครับเหลืออีก200เอาเลยครับ แล้วเราจะมาเชียร์คู่ชิงกันนะครับ นี่ครับสนุกสนานด้วยกันทุกคน ถ้ายังมีใครเหลือเยอะอีกเดี๋ยวแถมให้เอง แม่คนนี้ใส่เสื้อมันฉางที่ได้ไปด้วยนะครับแม่ทีมน้องทีมตัวสีเมือง เอาครับแล้วเดี๋ยวเราจะให้เวลาวอร์มสำหรับคู่ต่อไป กิจกรรมสนุกสนุกของเรานะครับ ขออนุญาตเมียมาแล้วนะครับวันนี้เอาเงินมาแจกนิดนึงครับ ช่วยเก็บบอลหนะครับ ขอตัดแค่ตรง ถ้าไม่ได้ครับก็จะตัดตรงแค่นี้เพราะเดี๋ยวจะเข้าในการแข่งขันนะครับ เอา ตัดตรงแค่ น้อง ไอ้ตองมึงออกไป